โย่น้องรัก อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ เพราะว่าการกดไลค์เนี่ยมันง่ายกว่าการชักว่าวอีก ผมบอกไปแล้วครับคลิปที่แล้วแค่กดไลค์อ่ะไม่ยากหรอก ก็นั่นแหละไงครับโค้ชผมอยากให้โค้ชลองดูคลิปนี้นะครับว่ามันยังไงกันแน่ ตอนที่ผมเล่นอยู่นี่ก็ท้ายเกมแล้วล่ะครับคุณผู้ชม ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันดันมาพร้อมกับดาร์กโตโร่มันมาขนาดนี้แต่แม่งโคตรอึดเลยครับไอ้เหี้ยตีดาร์กก่อนเพื่อน
มันเป็นอมตะอีกแกไอ้เหี้ยนั่นน่ะเวลากิ้งแม่งเป็นอมตะ
ตอนนี้มันก็เข้ามาในบ้านแล้วล่ะครับโค้ชผมก็ใช้ skill สู้ไปครับดาร์กมันเดินเข้ามาตีบ้านแล้วผมยัด skill ทุ่มหน้าตักหมดให้ดาร์กตายครับดาร์กแม่งตีบ้านโคตรแรงฟินิกซ์ฝั่งมันมาตีบ้านอีก
ไม่ออกเลยอะในหัวกูเนี่ย มันไม่ได้แล้วเกณฑ์ มึงดูแจ็คดิ นี่คือคำสั่งจากไอ้เกณฑ์
และฝั่งเราพอกันได้อยู่
เอ้ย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 
มอทอสฝั่งมันวิ่งจะมาจบป้อมบ้านเรา และเราก็กันได้อยู่ดี
เออสวยดันเออเอาไปเว้ยไปไป
ตอนนี้ทีมมันตายไป4ตัวแล้ว ฝั่งผมตัดสินใจว่าจะดันกลับ และก็เกิดเหตุที่ผมไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น
นายอีนังนังนัง
เฮ้ยสลิมเรียบร้อย
เฮ้ย
ไม่มีใครกันบ้านโอ้
โอ้โหเฮียมาก
และกูแพ้ครับ กูแพ้ครับโค้ชโอเคครับโค้ชเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่หิว
โอ้น่าหนักอยากให้มีเยี่ยวเยี่ยวเป็นมีแล้วเชียว ไอ้เหี้ยแล้วเสียงกูแม่งยังเหี้ยกูภาษาเหี้ยแล้วเหี้ยเหี้ย
งานอีอ่าน
โอเค คือตอนนั้นเนี่ยผมไม่ทันสังเกตว่า mage เราไม่ได้อยู่บ้านครับ คือผมไม่รู้นะว่า carry ต้องการบ้านหรือ mage กันบ้านหรืออะไรยังไงใครกันบ้าน แต่เฮีย carry มันก็ต้องไปดันบ้านบอกว่า carry ตัว damage อะผมก็เลยไปดันบ้าน และฟังผมพิมพ์ยายายาฟังมันก็พิมพ์เอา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 แล้วตอนนี้ผมเพิ่งมาสังเกตว่าและเราไม่ได้อยู่บ้าน
เฮ้ยสลิมเรียบร้อย
แม่งมัวแต่พิมพ์ยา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 มึงวัยรุ่น TikTok เลยเฮ้ยทำไมแลนผมไม่อยู่บ้านแลนผมไปอยู่นอกบ้าน
ไม่มีใครกันบ้าน โอ้โหเฮียมาก
แล้วมึงมัวแต่พิมพ์ยายายามึงบ้า TikTok ป่ะเนี่ยเฮ้ย โอ้ควายเนี่ยแหละฮะน้องรักวัยรุ่น TikTok อยู่ในทีมกูก็จะเป็นแบบนี้แหละมัวแต่พิมพ์ไม่ยอมกันบ้าน สวัสดีครับทุกคนและผมไม่ใช่กิจงายด้วยนะโอเคครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ไม่ใช่ดอยเซอร์ Channel และคุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับไม่ใช่ดอย น้องรักผมบอกเลยว่าตานี้เนี่ยเพื่อนรักของผมอย่างไอเกนเนี่ยมันไม่ได้มาเล่นด้วยครับตานี้ผมแพ้แน่เลยไม่มีเกนอยู่ผมหวังว่าตานี้น่าจะ chill นะครับแต่ทำไม offlane กูมาล่างวะอะไรเนี่ยแล้วไอริมาล่างทำไมเนี่ยเอ้าเรามาดูดเวลอีก ฮะอะไรอ่ะแบบนี้ผมไม่เคยเจออ่ะคืออะไรวะ
มึงเคยเล่น
มาทำไมมึงมาทำไมมึงมาทำไม
โดรวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมากุนแทงฟังมันดูเหมือนว่าจะมาแย่ง buff แดงแต่ผมมาเดินเช็คก็เลยรอดไปได้ครับ
มันลัมเบอร์นะ
buff แดงเราไม่โดนแย่ง เวล2แล้วผมก็ up skill 2เลยปาดาวกระจายลัมเบอร์ฝั่งมันเจ็บพอสมควรเลยนะแต่มันมีเด้งเลือดครับก็เลยรอดไปได้มาตีมังกรเล็กเอาเวลเพิ่มพอฆ่าเสร็จแล้วผมก็มาปาดาวกระจายเล่นผมจะโดนยกผมก็เลยหลบมาก่อนฆ่า
โคตรยับโคตรยับ
creep ป่าเพื่อเอาเวลฟาร์มฝั่งเราก็มาพอดีเลยและเราก็ได้ทำการเปิดไฟกันเลยครับป่าผมพยายามล้วง carry ฝั่งมันครับแต่ยังล้วงไม่ได้ครับ damage พวกเรายังน้อยเกินไปถือว่ามันรอดตายไปได้ ไหนๆฟาร์มเราก็มาล่างแล้วก็เลยเอา Dark แม่งเลย ดูเหมือนว่าฝั่งมันต้องการบวกเหมือนกัน พอเราได้ Dark แล้วเราก็เข้าร่วม team fight เลย แต่โตโร่ฝั่งเราตายคนแรกเลย และลัมเบอร์ก็ตายตามโตโร่ไป ผมเห็น carry เลือดมาน้อยแล้วผมก็เลยพุ่งแล้วก็ไปเก็บมันครับ และผมก็ได้ไปอีก1 kill ไอรีฝั่งเราจะเอาคิกซี่ให้ได้ผมก็เลยเข้าไปช่วย และคิกซี่ฝั่งมันก็ตาย กลับมาเคลียร์ creep เอ๊ะ อะไรแวบๆใน map อ๋อคีล่าฝั่งมันมาเติม ดูเหมือนว่าจะเอากูให้ได้ โทษทีว่าน้องรักอดแดก ตอนนี้เราก็เลือดน้อยพอสมควรแล้วนะ เราก็เลย warp กลับบ้านดีกว่าเฮียน้องรักแล้วถ้า warp ผมอย่างเท่ เฮ้ยแล้วกู warp มันอยู่ไหนเนี่ย เอ้าแล้วอะไรเรื่องๆวะ เฮ้ย นี่มัน EditMeis ใครที่เป็นวัยรุ่นเลโก้ต้องฟังเลยนะครับไอ้น้องรัก รับฟาร์มหาไอเทม map ต่างๆ มีรับฟาร์ม Blox Fruits ด้วยไอ้น้องรัก แถมร้านนี้ยังมีรับกด game pass ด้วยนะน้องรัก มีหลาย map มากเลยลองไปดูกันได้นะ รับเติม Robux ก็ยังมี แม้กระทั่งขายไอดี map ต่างๆ ขายโค้ด toy ก็มีนะเว้ย มีหลายบริการมากเลยร้านนี้ ใครที่สนใจเนี่ยลิงก์ใต้คลิปเลยไอ้น้องรัก เฮ้ยแล้วกูจะ warp กลับไปที่เกม ROV ยังไงวะเนี่ย เฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ยเหี้ยโอเคน้องรักผมกลับมาแล้วเติมเลือดในบ่อเสร็จแล้วก็กลับมาเดินเลนล่างต่อคีล่ามันยังอยู่แถวนี้ครับสงสัยมันอยากได้ผมมากเลย mage เราดูเหมือนว่าจะโดนโตโร่ฝั่งผมก็เลยโดดไปช่วยเลือกไม่ถูกเลยครับว่าจะเอาตัวไหนดีแล้วแท้งฝั่งมันเดินกดมาครับผมก็เลยถอยก่อนที่ถอยเนี่ยเพราะว่ามันมีคีล่ามาด้วยนะแท้งฝั่งมันเข้ามาลึกมากผมก็เลยใช้ ulti แล้วก็โดนสกัดครับหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันเลยครับดูเหมือนว่าเลนกลางจะโดนแทนเองครับไอริตายไม่นะไอริ offlane กูมายืนดูเชิงกับ carry ฝั่งมันแล้วมันก็ปาระเบิดมาใส่ผมโอ้ยเหี้ยเจ็บล้อเล่นครับไม่เจ็บมากอยู่ดีๆ carry ฝั่งมันก็ใช้ ulti ผมก็เลยหนีมาเก็บเลือดก่อนเก็บเลือดเสร็จแล้วก็ไปช่วยโตโร่แล้วอยู่ดีๆคีล่าก็พุ่งมาจะล้วงผมครับผมก็เลยหนีมาก่อนดีนะที่ผมไปเก็บเลือดก่อนไม่งั้นกูคงตายแล้วแต่ผมไม่ตายง่ายๆหรอกครับเพราะว่าผมคือ ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นมุกเดิมดีกว่า mage ฝั่งเราเก็บลัมเบอร์ฝั่งมันไปได้ครับสวยเลนกลางฝั่งมันจะดันมาผมก็เลยไปกันก่อนกันไว้ได้ทันป้อมไม่แตกโอเคเสร็จแล้วก็มาเลนล่างต่อดวงเก็บคีล่าได้เห็น creep กำลังตีป้อมอยู่มันอดใจไม่ไหวครับต้องไปช่วยตีแต่ไม่ได้ว่ะน้องรักป้อมแม่งเหลือครึ่งหลอดแล้วเลนล่างเริ่มมีประเด็นแล้วครับน้องรักฝั่งนู้นเนี่ยมันตีโตโร่ฝั่งผมเป็นว่าเล่นเลยโตโร่ฝั่งผมก็เข้าไปเลยครับไหนๆเพื่อนเราก็เข้าไปแล้วผมก็เข้าไปลำแม่งเลยตายซะลัมเบอร์ผมจะตายแล้วแต่ผมยังเก็บคิกซี่ mage มาช่วยผมพอดีครับผมก็เลยรอดมาได้เกือบตายน้องรัก warp กลับบ้านดีกว่า กลับมาเลนล่างต่อเหมือนเดิมเคลียร์ creep แล้วเราก็ได้ป้อมล่างสบายเลยครับไม่มีใครมากันโตโร่ฝั่งผมกด skill ผิดเข้าไปแล้วครับผมก็เลยเข้าไปช่วยแล้วใครจะรู้ล่ะครับเราโดนสวนเกือบตายต้องกลับบ้านอีกแล้วกลับอีกแล้วกู ผมเลือกมาเลนกลางครับเพราะว่าผมจะดันป้อมแต่ผมต้องถอยก่อนครับเพราะว่ามันมากันบ้านเคลียร์ creep อีกแล้วผมก็เห็นคีล่ามันอยู่ในพุ่มก็เลยถอยมานิดนึงโอเมนมันจะเข้ามาล็อกผมผมก็เลยใช้ skill หนึ่งไปผมเลือดร้อนครับผมก็เลยใช้ ulti แม่งเลยแล้วมันก็กดล็อกผมเลยแน่นอนไอริฝั่งผมก็มาช่วยผมผมนึกว่า ulti โอเมนมันหายไปแล้วแต่มันยังไม่หายครับ Flicker ไปก็เปล่าประโยชน์เลย เราตามโอเมนไม่ทัน เราอยากได้เงินเราก็มาเคลียร์ creep ก่อนปาดาวกระจายใส่ลัมเบอร์ตอดมันไปครับ แล้วก็ปาดาวกระจายอีกปาอีก เอาให้แม่งเลือด low เลย เห็นเพื่อนกำลังไล่โอเมนอยู่เลนบนเนี่ยผมว่าจะไปปิดครับ แต่มันยังมีป้อมอยู่ เลยปิดไม่ได้ ลงมาเลนล่าง ลัมเบอร์ฝั่งมันเปิดไฟเลยครับ แม่ง ulti มาใส่ผมเลย ไอริเราเลือดน้อยเราก็เลยพากันถอยมาก่อน ดูเหมือนว่าเลือดแต่ละคนเนี่ยไม่พร้อมบวก เราก็เลยตัดสินใจว่าถอยมาก่อนนะ สักพักดูเหมือนว่าเลนกลางจะบวกกันครับ แล้วป่าผมเข้าไปแล้วผมก็เลยเข้าตามป่าครับลำแม่งเลยใช้ flicker อีก แล้วมันก็ใช้ flicker หนีผมอีกสุดยอด มาดันป้อมบนครับ เพราะว่า creep มันเข้า แล้วก็ได้ป้อมมันมา
แจ็คตอนนั้นไอ้เกมมันบอกกูว่ามันดูลูกแปงร้องไห้เลย
มึงบอกกูทำไมเนี่ย เราว่าเราจะเอาป้อมกลางนะ แต่ฝั่งมันมากันเยอะมากเลย แล้วก็เลยถอยมา มาเอา dark แทน กีฬาฝั่งมันไม่รู้จะมาแย่ง dark เปล่านะ แต่มันไม่ทันแล้วล่ะ เคลียร์ creep เลนล่าง เลนกลางดูเหมือนว่าจะบวกกันผมก็เลยปล่อยมังกรไว้เลนล่าง แล้วก็ไปบวกกับเลนกลาง เปิดไฟกันแล้วก็เข้ากันสิครับ ลัมเบอร์ฝั่งมันตายตัวแรกเลย ใช้ดาวกระจายเช็คพุ่มหน่อย ตอนนี้แยกกันเคลียร์ creep นะครับ creep มันจะได้ดัน 3 ทาง ผมก็ใช้ skill หนึ่งตอด carry ฝั่งมันไปจนมันเจ็บเลย แล้วเราก็ fight กันเลนล่างน้องรัก เห็น skill ฝั่งมันใช้กันหมดแล้ว ผมก็เลยใช้ ulti ลำอย่างสบายเลยครับ ชิวๆเลยครับตานี้ แหมผมว่าแล้วครับ ตานี้เราไม่มีไอเกนเราก็เลยชนะอย่างชิวๆ กูหยอกเล่นนะเพื่อนเกนอย่าคิดมาก อย่างงอนกูด้วยนะ แหมคลิป RoV ที่ผมลงไปเนี่ยแพ้ทั้งนั้นเลย แต่คลิปนี้ผมชนะแล้วครับ สวย อะไร
ได้มันผิดได้ไงเนี่ย
ทำไมอ่ะ